สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกวันที่ สิบ ธันวาคม เราฉลองวันรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่ใช่แค่วันแห่งการรำลึกถึงอดีต แต่คือวันที่เราต้องทบทวนถึงคุณค่าสูงสุดของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญคือสัญญาประชาคมที่รับรองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของพลเมืองทุกคน และคือรากฐานแห่งอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย คุณค่าแห่งรัฐธรรมนูญ การมีอยู่ของกฎแห่งธรรม รัฐธรรมนูญคือกฎแห่งธรรมสูงสุด ที่จำกัดการใช้อำนาจของรัฐ เพื่อไม่ให้เกิดการกดขี่หรือการใช้อำนาจตามอำเภอใจ รัฐธรรมนูญสอนให้เราตระหนักว่า ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าท่านจะมีฐานะชาติกำเนิดหรือการศึกษาอย่างไร ท่านมีสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย อำนาจเป็นของท่าน อำนาจในการบริหารประเทศ ไม่ได้มาจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่มาจากประชาชนทุกคนผ่านการเลือกตั้ง คุณค่านี้เรียกร้องให้เราไม่ยอมจำนนต่อการละเมิดสิทธิและเสรีภาพ และต้องใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างมีสติและรับผิดชอบ หน้าที่พลเมือง การทำรงไว้ซึ่งปัญญาประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าไม่ได้เกิดขึ้นจากการรอคอยผู้นำที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมาจากพลเมืองที่มีปัญญา ปัญญาประชาธิปไตยประกอบด้วย การไตร่ตรองข้อมูล ไม่ตกเป็นเหยื่อของวาทกรรมที่สร้างความเกลียดชัง หรือข้อมูลบิดเบือน จงใช้วิจารณญาณในการแยกแยะความจริงและความเท็จ การเคารพความแตกต่าง ประชาธิปไตยคือการอยู่ร่วมกันของความคิดที่หลากหลาย เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและรับฟังผู้ที่มีความเห็นต่าง โดยไม่ใช้ความรุนแรงหรือตัดสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ การดูแลประชาธิปไตยคือหน้าที่ตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งทุกสี่ปี จงร่วมตรวจสอบการใช้อำนาจ และผลักดันประเด็นสาธารณะที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ร่วมสร้างสรรค์ประชาธิปไตยที่แข็งแกร่ง การสร้างสรรค์ประชาธิปไตยให้ก้าวหน้า จึงหมายถึงการลงทุนในปัญญาของตนเอง จงใช้วันรัฐธรรมนูญเป็นจุดเริ่มต้น ในการเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้ และผู้นำในชีวิตประจำวันที่ยึดมั่นในหลักการความเสมอภาค และความยุติธรรม เพราะความแข็งแกร่งของรัฐธรรมนูญ และความก้าวหน้าของประชาธิปไตยนั้น ขึ้นอยู่กับปัญญาและความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนครับ